สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูสุอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเรามาฝึกพิมพ์ออนไลน์กันก่อนนะคะ แบบฝึกพิมพ์ออนไลน์ วิธีการเข้าแบบฝึกพิมพ์ออนไลน์ ให้นักเรียนเข้า Google พิมพ์ค้นหาคำว่า แบบฝึกพิมพ์ออนไลน์ ให้นักเรียนคลิกเลือก www.typingstudy.com หลังจากนั้นให้นักเรียนคลิกเลือกเมนูบทที่ 7 เพื่อเข้าฝึกพิมพ์ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเข้าฝึกพิมพ์ในแป้นสำหรับฝึกพิมพ์ 2 คลิกเลือกเมนูแป้นสำหรับฝึกพิมพ์ 2 ได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนพิมพ์เสร็จแล้ว จะขึ้นตารางสรุปรายละเอียดการพิมพ์มาให้นะคะ นักเรียนสามารถกดพอสวิดีโอแล้วเริ่มพิมพ์ได้เลยนะคะ เกร็ดความรู้สำหรับวันนี้ นักเรียนเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อวัตถุ เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์วัตถุ เช่น ไฟล์งาน ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ เป็นต้น แต่มีหลายขั้นตอนที่ต้องคลิก หรือบางครั้งอาจจะลืมวิธีการเปลี่ยนชื่อ ทำได้โดยการ คลิกวัตถุที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อ แล้วกด F2 และตั้งชื่อใหม่ได้เลย แค่นี้การเปลี่ยนชื่อวัตถุก็ง่ายสำหรับเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เงื่อนไขการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ จุดประสงค์ของบทเรียน 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และวิธีป้องกันความเป็นส่วนตัว 2. นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนมีทักษะในการป้องกันความเป็นส่วนตัวของข้อมูลได้เป็นอย่างดี และ 4. นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ คำถามชวนคิด ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวมาตอบคำถามของครูกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 นักเรียนมีการเตรียมความพร้อมก่อนการติดตั้งโปรแกรมหรือไม่ อย่างไร และข้อที่ 2 ถ้านักเรียนจะติดตั้งโปรแกรม นักเรียนต้องอ่านเงื่อนไข หรือข้อตกลงหรือไม่ เพราะเหตุใด การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้งานไอทีเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน อย่างไรก็ตาม การใช้งานไอทีอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งาน ดังนั้นการเรียนรู้ การทำความเข้าใจเงื่อนไขการใช้งานจึงเป็นสิ่งสำคัญ การศึกษาเงื่อนไขการใช้งาน การใช้งานไอทีในปัจจุบันมีทั้งแบบมีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ทุกระบบที่ให้บริการ มีการกำหนดเงื่อนไขในการใช้งานทั้งสิ้น เว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ให้บริการจะมีการแจ้งเงื่อนไขการติดตั้ง และใช้งานให้ผู้ใช้ทราบก่อนเสมอ อาจรวมถึงค่าใช้จ่ายในการใช้งาน ซึ่งชำระด้วยเงินหรือต้องกรอกข้อมูล หรือตอบคำถามเป็นการแลกเปลี่ยน หรือข้อกำหนดที่ต้องรับโฆษณาในช่วงของการใช้งาน การอนุญาตให้ผู้บริการเข้าถึงภาพถ่าย หรือข้อมูลรายชื่อที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ ดังนั้นนักเรียนควรอ่านและทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนการติดตั้งและใช้งาน เงื่อนไขการใช้งานอาจจะถูกกำหนดด้วยข้อตกลงในลักษณะต่างๆ เช่น 1. ลิขสิทธิ์ Copyright 2. สัญญาอนุญาต Creative Commons Creative Commons และ 3. สมบัติสาธารณะ Public Domain ลิขสิทธิ์ Copyright โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เนื้อหา หรือสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่มีลิขสิทธิ์คุ้มครอง ทำให้ผู้ใช้หรือผู้ซื้อ ไม่สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ ทำสำเนาต่อ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์ผลงาน เช่น ผู้ใช้ที่ซื้อโปรแกรมประยุกต์มาใช้งานส่วนตัว ลิขสิทธิ์ที่ได้คือ การติดตั้งและการใช้งานโปรแกรมประยุกต์นั้นได้ แต่ไม่สามารถทำสำเนาและแจกจ่ายให้ผู้อื่นได้ เป็นต้น ลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่ง หมายถึง สิทธิทางวรรณกรรม ศิลปกรรม และประดิษฐกรรม ซึ่งผู้ต้นคิดได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย สัญญาอนุญาต Creative Commons Creative Commons การใช้งานไอทีหรืองานต่างๆ ที่มีลิขสิทธิ์คุ้มครอง อาจจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งทำให้เกิดปัญหาและปิดโอกาสในการเรียนรู้ องค์การ Creative Commons จินตนาสัญญา อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถใช้งานและเผยแพร่ผลงานภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และยังเป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ แต่ยังคงไว้ซึ่งผลประโยชน์ และการรับรู้ของเจ้าของผลงาน นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก www.creativecommons.org สมบัติสาธารณะ Public Domain ผลงานที่ผู้สร้างสรรค์สละสิทธิ์ทั้งหมด และอุทิศผลงานเป็นสมบัติสาธารณะ เพื่อให้ผู้อื่นนำผลงานนั้นไปใช้ประโยชน์อย่างอิสระเสรี ซึ่งผู้มีความประสงค์ใช้ผลงานที่เป็นสมบัติสาธารณะ สามารถนำผลงานไปเผยแพร่ ดัดแปลง ทำซ้ำ โดยไม่ต้องขออนุญาตผู้สร้างสรรค์ผลงาน หรือปฏิบัติตามเงื่อนไขใดๆ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ สัญลักษณ์แทนข้อกำหนด ข้อกำหนดในการใช้ผลงานต่างๆ จะแทนด้วยสัญลักษณ์ ตัว CC ย่อมาจาก สัญญาอนุญาต Creative Commons Creative Commons คือเจ้าของลิขสิทธิ์ สามารถให้สิทธิบางส่วนหรือทั้งหมดแก่สาธารณะ ตัว BY ย่อมาจาก แสดงที่มาหรือแหล่งที่มา Attribution อนุญาตให้ผู้อื่นทำซ้ำ แจกจ่ายหรือแสดง นำเสนอชิ้นงาน และสร้างงานดัดแปลงจากชิ้นงานดังกล่าวได้ เฉพาะกรณีที่ผู้นั้นได้แสดงเครดิตของผู้เขียนหรือผู้ให้อนุญาตตามที่ระบุไว้ ตัว SA ย่อมาจาก อนุญาตแบบเดียวกัน Share Alike คือ อนุญาตให้ผู้อื่นแจกจ่ายงานดัดแปลง เปลี่ยนรูป หรือต่อเติมงานได้เฉพาะกรณีที่ชิ้นงานดัดแปลงนั้น เผยแพร่ด้วยสัญญาอนุญาตที่เหมือนกันทุกประการกับงานต้นฉบับ ตัว ND ย่อมาจาก ไม่ดัดแปลง No Derivative Work คืออนุญาตให้ผู้อื่นทำซ้ำ แจกจ่ายหรือแสดง และนำเสนอชิ้นงานดังกล่าวในรูปแบบที่ไม่ถูกดัดแปลงเท่านั้น ตัวย่อ NC ย่อมาจาก ไม่ใช้เพื่อการค้า Non-Commercial คืออนุญาตให้ผู้อื่นทำซ้ำ แจกจ่ายหรือแสดง และนำเสนอชิ้นงาน และสร้างงานดัดแปลงจากชิ้นงานดังกล่าวได้ เฉพาะกรณีที่ไม่นำไปใช้ในทางการค้า เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง เมื่อสัญลักษณ์แต่ละประเภทมาอยู่รวมตัวกัน จะมีความหมายว่ายังไงกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์ที่ 1 หมายถึง สามารถใช้ เผยแพร่ และดัดแปลงได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน สัญลักษณ์ที่ 2 หมายถึง สามารถใช้ เผยแพร่ และดัดแปลงได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา และยินยอมให้ผู้อื่นนำไปใช้ หรือเผยแพร่ได้ สัญลักษณ์ที่ 3 หมายถึง สามารถใช้และเผยแพร่ได้ ห้ามดัดแปลง แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา สัญลักษณ์ที่ 4 หมายถึง สามารถใช้และเผยแพร่ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า สัญลักษณ์ที่ 5 หมายถึง สามารถใช้และเผยแพร่ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า และต้องเผยแพร่งานดัดแปลง โดยใช้สัญญาอนุญาตชนิดเดียวกัน และสัญลักษณ์ที่ 6 หมายถึง สามารถใช้และเผยแพร่ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มา แต่ห้ามดัดแปลงและห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า การป้องกันความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ นับเป็นประเด็นสำคัญที่พลเมืองดิจิทัล ต้องเรียนรู้ไว้ ไม่ต่างจากการสร้างความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในโลกความเป็นจริง ความเป็นส่วนตัว Privacy เป็นลิขสิทธิ์พื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ทุกคน ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศ เจ้าของสามารถปกป้องและควบคุม การเผยแพร่ข้อมูลของตนเองให้กับผู้อื่นและสาธารณะได้ โดยเจ้าของของสิทธิ นอกจากจะเป็นบุคคล แล้วอาจเป็นกลุ่มบุคคลหรือองค์กรก็ได้ การเข้าถึงข้อมูลในเอกสาร หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว เช่น เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบางตัวที่ติดตามความเคลื่อนไหว หรือพฤติกรรมของผู้ใช้งาน เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมสำหรับปรับปรุงคุณภาพของการให้บริการ หรือการวางแผนการตลาด เป็นต้น นอกจากการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวจากผู้อื่นแล้ว ผู้ใช้อาจยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เนื่องจากการรู้เท่าไม่ถึงการ จะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคต และยากต่อการกลับมาแก้ไขนะคะคำถามชวนคิด ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ นักเรียนสามารถตอบรวมกับ2ข้อแรกได้นะคะ หากมีอีเมลหรือข้อความจากสื่อสังคมออนไลน์ ส่งมาจากคนที่ไม่รู้จัก นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูจบกันแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ